ดูด้านหน้าไม่พอครับดูด้านขวานะครับพยายามดูด้านขวานะครับมองใต้ท้องรถนะครับมองฝั่งซ้ายฝั่งขวาดีๆนะครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถนะครับ ช่วงที่เป็นรถติดไหลๆในเขตชุมชนนะครับว่า มันมีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุยังไงนะครับแล้วก็เราจะรับมือยังไงนะนะครับส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆที่ขับรถเริ่มขับเป็นแล้วนะครับแล้วก็ขับเป็นได้ประมาณหนึ่งนะครับก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่าเออฉันขับรถได้แล้วนะครับแล้วก็จะชะล่าใจนะครับเลยลืมดูนะครับจุดตรงนี้ไปว่ามันสามารถเกิดอันตรายได้นะครับวันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์เล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบนะว่าจุดจุดนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับไปดูกันครับ ในสี่แยกไฟแดงนะครับเวลาเพื่อนๆเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเลี้ยวซ้ายปุ๊บนะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บเข้ามาแล้วไปได้เลยนะนะครับเท้ามารอที่เบรกครับนะครับ เท้ามารอที่เบรกนะครับปล่อยไหลช้าๆนะครับตอนนี้ผมวิ่งอยู่ประมาณสักยี่สิบเก้านะประมาณยี่สิบปลายๆนะครับไหลช้าๆครับนะครับดูด้านหน้าครับ ดูด้านหน้าไม่พอครับดูด้านขวานะครับพยายามดูด้านขวานะครับมองใต้ท้องรถนะครับมองฝั่งซ้ายฝั่งขวาดีๆนะครับเพราะว่าจะมีคนนะครับออกมาทางฝั่งขวานะนะครับเราต้องช้าๆนะนะครับดูดีๆครับนะครับ ระวังมอเตอร์ไซค์ทางฝั่งขวาระวังคนที่เขาจะข้ามถนนทางฝั่งขวานะครับ ดูนะครับอ่านะครับมัน เราต้อง ไปช้าๆครับเนิบๆนะครับเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบางทีคนเด็กวิ่งมาอย่างเงี้ยครับอันตรายนะครับอ่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับก่อนจะเลี้ยวซ้ายนะครับก่อนจะไปครับมองฝั่งขวาครับว่ามีรถมาไหมนะครับอ่ามีรถมาไหมดูดีๆครับอ่าคันนั้นก็เปิดไฟเลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้ายนะครับเราก็เลี้ยวค่อยๆเลี้ยวไปครับเราอยู่เลนนอกก่อนนะนะครับอย่าเพิ่งเข้าครับ อยู่เลนนอกก่อนปุ๊บนะครับมองกระจกฝั่งขวาครับมีรถมาไหมอ่าไม่มีนะนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับอ่านะครับแล้วเราก็ขับตรงไปครับนะครับนี่แหละครับเวลาเราเจอไฟเลี้ยวเจอไฟแดงนะครับ เราก็ต้องทำการมอง อ่าเราจะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับเราไม่ใช่ว่าเราจะไปดุยๆเลยนะนะครับฝากมือใหม่นะครับเราต้องมองฝั่งขวาด้วยนะครับเพราะว่ารถเขาจอดอยู่นะครับก็จะมีคนรอข้ามถนนนะนะครับเราก็ต้องระวังให้ดีๆครับผม อุบัติเหตุส่วนใหญ่นะครับที่มือใหม่ต้องเจอนะครับไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าคุณขับรถด้วยความเร็วนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับที่เกิดขึ้นนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่เราขับรถไหลๆนะนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่แหละครับเป็นช่วงที่ไหลๆช่วงที่เราเผลอเลอช่วงที่เราคิดว่ามันไม่น่าเกิดอุบัติเหตุนะครับที่เป็นช่วงอันตรายที่เพื่อนๆต้องระวังนะนะครับอันตรายยังไงนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับมี รุ่นน้องนะครับ ประสบอุบัติเหตุนะนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ร้ายแรงนะครับแต่ว่าก็ประมาณหนึ่งนะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับไม่ได้เกิดขึ้นที่ความเร็วสูงนะนะครับเกิดขึ้นที่ความเร็วต่ำๆนี่แหละครับนะครับพี่ตั้มครับพี่ตั้มพูดอะไรนะครับความเร็วที่ความเร็วต่ำๆมันมีด้วยเหรอครับ มันมีได้ยังไงครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงนั่นแหละครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ มันเกิดขึ้นตอนที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับตอนที่เราเผลอเลอนะครับ ช่วงที่เราไม่มีสมาธิช่วงที่เราคิดว่าเอ๊ะจังหวะนี้มันไม่เกิดอุบัติเหตุหรอกนะครับอ่านะครับจังหวะนี้แหละครับที่มันจะเกิดบ่อยๆนะครับ ตัวอย่างที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับที่เกิดขึ้นกับรุ่นน้องนะนะครับ จังหวะนะครับเป็นเขตชุมชนนะครับด้านหน้าเป็นไฟแดงนะครับเขา รถที่ติดก็อยู่ฝั่งขวานะครับรถที่ติดก็คือมันจะเป็นสองเลนนะครับอ่าเลนเลนที่ตรงไปปุ๊บนะครับเลนเลนแรกเลนที่หนึ่งนะเลนที่หนึ่งเนี่ยมันจะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับอ่าเลนขวานะครับก็จะตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับเขาก็รอไฟเขียวเขาติดไฟแดงอยู่นะครับ ไอ้รุ่นไอ้เจ้ารุ่นน้องนี่ก็ขับมาครับขับตืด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 มานะครับวิ่งประมาณอ่าสามสิบสี่สิบนะครับก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเพราะว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับ พอพอเลี้ยวซ้ายนะครับใกล้จะถึงสี่แยกแล้วนะครับ เจ้ากรรมครับมอเตอร์ไซค์พุ่งพรวดออกมาอย่างไงไม่รู้ครับชนโครมนะครับโอ้โหนะครับแล้วทีนี้พอชนปุ๊บ นะครับรถเขาก็กระเด็นนะครับกระเด็นไปปุ๊บนะครับแล้วก็ไปชนรถที่จอดอยู่ด้านข้างด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ทีนี้เรื่องยาวเลยครับ นะนะครับคันนี้ก็รอประกันเคลียร์เสร็จนะครับรถก็เสียหายนะครับอันนี้ก็ต้องไปว่ากันตามความผิดความถูกแล้วแต่ประกันก็จะว่ากันไปแล้วแต่คุณตำรวจจะว่ากันไปนะครับอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับประเด็นอยู่ตรงนี้ครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะนะครับคือช่วงที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับมันเป็นความเร็วที่ไม่ได้เร็วมากนะครับมันเป็นในเขตชุมชนนะครับอันนี้ต้องระวังเลยนะนะครับต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับช่วงขับรถช้าๆนี่แหละนะครับเพื่อนๆอาจจะเผลอเลยว่าเอ้ยรถมันช้าครับไม่มีปัญหาหรอกเนี่ยครับแป๊บเดียวเบรกก็อยู่นะครับ รถที่เขาพุ่งพรวดออกมานะครับบางทีเราเบรกไม่ทันนะนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับขับรถจังหวะนี้นะครับ อยากจะเบรกทันอยากจะรู้ว่า ยังไงนะครับนี่ผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับอ่าเพื่อนลองเข้าไปดูนะทำไมมือใหม่ถึงเบรกไม่ทันนะครับอันนี้ผมก็ทำคลิปไว้ให้เพื่อนลองเข้าไปดูนะนะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเกริ่นมาซะยาวเลยนะครับยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยนะ <laughs> อ่าอย่างนี้นะครับคือเวลาเพื่อนๆขับรถไปนะครับเพื่อนๆมองด้านหน้านะครับ มองด้านหน้าฝั่งขวานะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับ เรามองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายด้วยนะว่ามีมอเตอร์ไซค์มาไหมอ่านะครับว่ามีมอเตอร์ไซค์มาไหมถ้ามีมาปุ๊บเราก็ เก็บใน memory ว่าด้านซ้ายมีมอเตอร์ไซค์มาตามหลังมานะนะครับเราก็ดูด้านหน้าครับนะครับด้านหน้าเรามองนี่นะครับเราก็มองดู ช่องว่างระหว่างรถเนี่ยมีคนยืนอยู่ไหม มีมอเตอร์ไซค์ยืนอยู่ไหมเอ้ยมีมอเตอร์ไซค์เขาจ่อที่จะออกมาไหมนะครับอ่าถ้าเขาจ่อออกมาปุ๊บเราระวังนะยกเท้ามารอที่เบรกนะครับยกเท้ามารอที่เบรกนะครับถ้าเราต้องการที่จะไปโดยที่ไม่ต้องการหยุดรถเราก็บีบแตรบอกเขาติ้นๆนะครับอ่าวิธีบีบแตรนะครับเนี่ยผมทำคลิปไปแล้วนะครับเพื่อนลองเข้าไปดูนะครับเพื่อนลองไปหัดดูนะครับการบีบแตรสองครั้งนะครับ อ่าก็เป็นการเตือนเป็นการเตือนแบบซอฟต์นะครับอ่าเพื่อนๆก็ลองไปฝึกดูนะนะครับอ่าทีนี้นะครับกลับเข้ามาในเรื่องนะครับเรามองดูเสร็จแล้วนะครับ เรามองแม้กระทั่งลอดใต้ท้องรถนะนะครับลอดใต้ท้องรถดูไปว่าตรงท้องรถมีเราเห็นเท้าคนยืนอยู่ไหมเห็นมอเตอร์ไซค์เห็นล้อมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านออกมาไหมนะครับถ้ามีปุ๊บเรายกเท้ามารอที่เบรกเลยนะนะครับมือจับพวงมาลัยยกเท้ามารอที่เบรกนะครับแล้วก็จ้องมองดูนะครับมองดูดีๆว่าเขาจะออกมาไหมถ้าเราไม่มั่นใจนะเราก็กดแตรเตือนเขาอ่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะครับเราก็กระดกไฟสูงนะครับ พี่ตั้มกระดกไฟสูงยังไงกระดกไม่เป็นหนูก็เป็นมือใหม่นะกระดกยังไงคะนะครับอ่าก็ก้านไฟเลี้ยวนะครับนะก้านไฟเลี้ยวฝั่งขวามือของเรานะครับ เรากระดกนะครับโดยการกดก้านไฟเลี้ยวเข้าหาตัวเองนะนะครับดึงปึ๊บปึ๊บอ่ากดเข้ามาหาตัวเองดันก้านไฟเลี้ยวเข้าหาตัวเองนะครับตึ๊บตึ๊บนะครับสองครั้งครับตึ๊บตึ๊บอ่าประมาณนี้หรือกดครั้งเดียวก็ได้ตึ๊บอ่าครั้งเดียวนะครับก็จะเป็นการสาดไฟสูงฟึบอ่าพอสาดไฟสูงฟึบปึ๊บมันก็จะแยงเข้าตาเขานะครับเขาก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามีรถมาทางฝั่งซ้ายนะมอเตอร์ไซค์ที่เขาจะออกนะครับเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยมีมีรถมาแล้วนะฝั่งซ้ายเขาก็จะได้ระวังเขาจะได้ไม่พรวดพลาดออกไปนะครับอ่าทีนี้ นี่ก็จะเป็นการเตือนนะครับสำหรับให้เขารู้ว่าเรามานะนะครับอ่าทีนี้แต่ตอนที่เตือนเนี่ยเท้าเราก็ยังอยู่ที่เบรกนะครับปล่อยรถไหลไปนะครับเราปล่อยรถไหลไปนะครับพอเลยจังหวะนั้นนะครับที่เราเลยจุดนั้นมาเรียบร้อยแล้วนะนะครับเราก็ดูดีๆนะครับดูซ้ายดูขวานะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเราก็มองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายด้วยนะว่ามีมอเตอร์ไซค์พยายามแทรกขึ้นมาไหมนะครับดูดีๆนะจังหวะที่เลี้ยวซ้ายนะครับเราก็ดูฝั่งขวาด้วยนะนะครับดูผ่านกระจกนี่ครับกระจก คนขับนี่นะครับไม่ใช่กระจกมองข้างนะกระจกนี้นะครับกระจกบานกระจกบานด้านข้างเราเนี่ยนะครับเราก็ดูว่าฝั่งขวานะครับมีรถมาไหมนะครับถ้ามีรถมาปุ๊บแต่เขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยเขาก็เข้าซอยงั้นเราก็ไปได้ครับอ่าอันนี้ก็เราก็ดูไว้นะครับแต่เขาไม่เปิดนะครับเขาวิ่งตรงมาปุ๊บเราก็ให้เขาไปก่อนนะเพราะว่าเราเป็นทางเดียวนะครับเขาเป็นทางตรงเราต้องให้เขาไปก่อนนะนะครับอ่าเมื่อเขาไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บอ่าไฟเลี้ยวเรายังเปิดค้างอยู่นะครับเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับอ่าตามเข้าไปเลยนะครับอ่าพอเลี้ยวซ้ายปุ๊บเราก็อย่าเพิ่งเข้าขวาสุดละนะครับเราก็วิ่งเลนซ้ายไปก่อนครับวิ่งเลนซ้ายไปดูกระจกมองข้างฝั่งขวาดูว่าด้านขวามีรถมาไหมถ้าไม่มีปุ๊บอ่าเราก็เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วก็ เข้าไปอยู่เลนกลางนะครับนะนั่นก็เป็นวิธีในการ สังเกตนะครับแล้วก็ออกจากซอยนะนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับเวลาเพื่อนๆขับรถตามไปปุ๊บมาตับขับตามไปเรื่อยๆนะครับด้านหน้านะครับเขาจะเขาเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับเขาจะเข้าซอยนะครับเราก็ขับตามเข้ามาปุ๊บโอ้โห ไอ้คันจะรอรถฝั่งนู้นเข้ามาเรื่อยๆเราก็จอกซ้ายนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ได้ฝึกหัดนะครับการมองกระจกมองข้างนะนะครับไม่ฝึกจนเป็นนิสัยนะครับออกซ้ายปุ๊บนะครับมอเตอร์ไซค์วิ่งมาชนปั๊มนะครับ ชนฝั่งด้านซ้ายของเราเนี่ยนะครับทางประตูนะทางด้านหลังนะนะครับทีนี้เรื่องยาวนะครับ ดังนั้นนะครับเวลาเพื่อนๆนะครับขับรถมาในเขตชุมชนนะครับ ด้านหน้านะครับเขาเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับเราจะออกซ้ายใช่ไหมครับเพื่อเราจะเบี่ยงหลบนะครับทีนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะนะครับดูดีๆว่ามีมอเตอร์ไซค์มาไหมนะครับก่อนที่เราจะเลี้ยวซ้ายออกไปนะพอพ้นเข้าเราก็ขึ้นล้อตรงแล้วก็ขับตรงไปนะครับแต่ถ้ามีมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บ เราดูว่ามันกระชั้นชิดไหม ถ้าไม่กระชั้นชิดอยู่ไกลๆเลยนะแล้วก็ออกไปนะครับแต่ถ้าเขาจะจ่อมากระชั้นชิดปุ๊บเราก็ให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะครับพอมอเตอร์ไซค์ไปเสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยเบี่ยงซ้ายหลบไปนะครับแล้วก็ออกตรงไปตามทางของเรานะนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีในการขับรถในเขตชุมชนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการที่เรานะครับต้องมีสตินะครับตลอดระยะเวลาที่เราขับรถนะครับอ่านะครับ เวลาที่เราขับรถนะครับส่วนใหญ่นะครับมือใหม่เนี่ยนะครับจะตกม้าตายตรงช่วงรถติดนะครับตรงช่วงรถไหลๆอย่างนี้นะครับต่อเนื่องนะครับ อ่ารถที่เราไหลวิ่งประมาณสักยี่สิบสามสิบนี่แหละครับบางคนกลัวนะนะครับกลัวความเร็วนะครับ แต่จริงๆแล้วอุบัติเหตุที่เกิดบ่อยๆนะครับก็จะเกิดช่วงที่เราขับรถต่อเนื่องไหลๆนี่แหละครับก็หวังว่าประสบการณ์นะครับที่ผมเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ